หลาย ๆ ครั้งที่คุณเครียด คุณรู้สึกแย่กับคนรอบตัว คุณรู้สึกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยทำให้คุณหมดพลัง เนี่ยทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้ทำไมคนนี้พูดลบตลอดเวลาเลยทำไมคนนี้ไม่เข้าใจเราเลย นั่นคืออารมณ์ไหนรู้ไหมคะ มันคือคลื่นพลังงานแห่งความเครียด ความกังวล ความเศร้า ความเสียใจอยู่ข้างล่างทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้สถานการณ์ข้างนอกมันเปลี่ยน ในขณะที่เราอยู่ในคลื่นพลังงานที่ต่ำมาก เป็นไปได้ยากมาก เพราะว่าตัวเราเป็นเหมือนเสาสัญญาณ สิ่งที่เหมือนกัน จะถูกดึงดูดเข้าหากัน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเจอคนที่คิดบวกในขณะที่ตัวเรายังรู้สึกดีไม่ได้ เราอยู่ในคลื่นพลังงานที่ระดับเดียวกับเขา เขาก็เลยมีอารมณ์แบบนี้ เพราะถ้าเราเป็นแบบไหนเขาจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราไม่มาโฟกัสตัวเอง ไม่มาสังเกตจิตหรือสังเกตใจของตัวเองเลยเนี่ย เราจะไม่รู้ เราจะมองไปแต่ข้างนอกโฟกัสแต่ข้างนอกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปโฟกัสใครทั้งนั้น เราไม่ต้องไปปรับใครทั้งนั้น เรามาโฟกัสตัวเราเอง มาปรับจิตปรับใจของเราเอง มาปรับพลังงานของตัวเองก่อน มาเข้าใจตัวเองก่อน มาโอบกอดตัวเองให้ได้ก่อน